お金稼ぐ私はスター。
ล่าสุดค่ะแม่เมแกนดีซันเลียนนะคะได้มีการรีโพสต์คลิปของน้องลิซ่าไปที่ ไอ จี แล้วจ้าแล้วก็มีการใส่อีโมจิรูปตานะคะคุณแม่มาแล้วค่ะรอบนี้นะคะแม่เมแกนดีซันเลียนนะคะจะกลับมาแก้แค้นค่าย วาย จี นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ เอส จี กับพี่งูนะคะก็คือน้องลิซ่านี่ได้ตัดแปะเอาเพื่อนๆเออแต่อีตนเนาะไม่ให้ลูกสาวไปถ่ายทำด้วยหรือว่าอย่างไรนะคะตอนนั้นก็คือถ่ายคลิปวิดีโอมาแล้วก็ตัดแปะเอาน่าสงสารมากๆเลยแต่ครั้งนี้ค่ะคุณแม่นะคะจะกลับมาทวงบัลลังก์น่าจะได้ถ่ายทำกันจริงจังนะคะแล้วก็น่าจะได้อยู่ข้างๆกันนะคะแบบที่แม่โดจาและก็เรนะคะได้ยืนข้างกันเลยของเท่ในที่สุดเราก็จะได้มีที่ยืนหยัดสลัดทิ้งโลกขมขื่นที่ล้าหลังไปแล้วนะจ๊ะมาร่วมยาตราทัพรักเสรีมีพลังจุดไฟหวังสร้างโลกใหม่ให้กับแม่เมแกนและก็น้องลิซ่ากันใน Rapunzel ค่ะส่วน เอส จี นะคะอย่างไรอย่างไรก็เป็นผลงานน้องลิซ่าแหละแต่ว่าแค่ไม่ปลื้มตอนที่ค่ายเก่านะนะแต่ว่าปลื้มค่ะน้องลิซ่าและก็แม่เมแกนนะคะจะไม่ได้ลอยแล้วค่ะแต่ชื่อเพลง Rapunzel นะจะเป็นเจ้าหญิงปะล่ะหรือว่ายังไงซึ่งหลายคนนี่ค่ะไปเชื่อมโยงกับ comic ที่น้องลิซ่าเปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้นะคะที่มีเพลง spoil
Head down, feeling like Rapunzel. Head down, feeling.
ไม่แน่ใจนะว่าจะใช่อันนี้หรือเปล่าเพื่อนๆที่มีการ feat กับแม่เมแกนดีซอนเลียนนะคะต้องรอเฉลยตอนปล่อยเพลงเต็มค่ะ
Head down, head down, feeling like Rapunzel. Head down.
นับถอยหลังไปอีกหกวันจ้าโคชิล่าทุกคนที่น้องลิซ่าจะขึ้นทำการแสดงนี่หลายคนจับตามองอยู่นะว่าจะได้เห็น stage แม่เมแกนดิสตอนเลียนและก็ไทล่าปะล่าก็ได้อยู่นะต้องมารอติดตามอาจจะเป็น Rapunzel แบบแซบแบบปังก็ได้
Head down, feeling like Rapunzel. Head down, head down, feeling like Rapunzel.